สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Love Pat อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเข้าหน้าหนาวกันแล้วนะคะ มาชวนตัดชุดนะคะให้น้องแมวกันนะคะ แบบน่ารักน่ารักจากเสื้อผ้าเก่าๆของเรานี่แหละค่ะ สามารถตัดชุดแก้หนาวให้น้องแมวได้นะคะ ด้วยตัวเองมาพร้อมวิธีนะคะ วัดตัวและตัดเย็บแบบง่ายๆกันเลยค่ะ เราไปเริ่มวิธีการ
ทีนี้นะคะสิ่งที่แม่ต้องเตรียมก็คือกระดาษนะคะดินสอรวมถึงนะคะ สายวัดอย่างนี้นะคะของคนนี่แหละและก็ต่างแบบนะคะเดี๋ยวแม่จะขึ้นนะคะวิธีการนะคะเป็นตัวแบบเหมือนกับโมเดลให้ดูด้วยนะคะเราจะมาวัดตัวกันนะคะซึ่งอันนี้นะคะคุณแม่ตัดนะคะจากชุดของแม่นะคะแล้วมาทำให้กระจังนะคะช่วงนี้นะคะอากาศเปลี่ยนนะคะก็ต้องดูแลสุขภาพน้องแมวให้ดีมากยิ่งขึ้นนะหนึ่งในนั้นก็คือต้องให้ความอบอุ่นกับน้องแมวนะคะเพราะอากาศมัน <laughs> กระจังค่อนข้างทะลึ่งเนาะ นะคะอากาศค่อนข้างที่จะเปลี่ยนนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มวัดกระจังกันเลยจ้า พอก่อนค่ะนะคะในนั้นเราก็จะเป็นวัดเป็นเซนติเมตรนะคะเอาคอหลวมๆหน่อยนะคะก็ประมาณ19เซนเราจดเลยค่ะ19เซนนะคะอย่างที่สองนะคะอย่างนี้ต้องดื้อแล้วนะคะก็คือเราอยากได้ความยาวขนาดไหนวางไปเลยค่ะของกัดเนี่ยเอาประมาณ22เซนนะต่อไปก็คือวัดพุงค่ะ พุงน้องแมวนะคะ เริ่มกัด ไม่ค่อยชอบนะน้องแมวจะไม่เหมือนน้องหมานะ จะบังคับยากหน่อยนะคะพุงกัดเนี่ยเราจะต้องเอาหลวมๆหน่อยนะคะเวลาเราไปทำแบบนะ อุ๊ยกัดเจ็บนะ39นะคะถึง40นะคะพุงนะคะคือข้างหน้าอย่างนี้นะ อย่างนี้นะคะเราวัด เนี่ยระหว่างขาหน้านะคะ ว่าเท่าไหร่เพื่อที่จะมาร์กนะคะเอาละของกัดอยู่ประมาณ6เซนถึง7เซนนะคะรอบขาของน้องแมวนะคะก็คือโคนขาของเขาอะนะคะโคนขาหน้า นะคะว่ากี่เซนนะคะแม่ๆต้องเตรียมนะคะก็คือปากกานะคะแล้วก็รวมถึงนี่เลยนะคะดินสอ กรรไกรแล้วก็ที่ทำวงแขนนะคะซึ่งเราจะใช้เป็นวัสดุทรงกลมนะอย่างแรกนะคะเมื่อวานที่เราได้กันมานะคะง่ายๆเลยที่เราได้กันมานะคะคือคอ19นะแม่จะใช้ที่20เซนเลยนะคะ ขี้เกียจนั่นเราจะหาร2นะคะก็คือ20เซนก็คือ10เซนนะคะในส่วนของคอความยาว22ไม่ต้องหารนะคะพุง39นะคะคุณแม่ให้40เลยหาร2ก็คือ20นะคะ หน้าอกตรงนี้ประมาณ6เซนนะคะด้านหน้าทั้งหมดนะ6เซนและก็ ข้อ วงขานะคะ13เซนเรามาเริ่มกันที่สร้างแบบกันเลยนะคะก็คือเราจะเห็นว่า20เซนเราวัดกันเลยด้านข้างนี้นะคะง่ายๆเลยค่ะแม่20เซนนะคุณแม่ขอเป็น23เซนนะคะคือแม่อยากได้ยาวมากกว่านั้น นะคะขอเป็น23เซนนะคะความยาวตัวหน้านี้23นะคะและตรงนี้คอเราจะเอาไปที่10เซนติเมตรนะคะ อันนี้ความยาวคอหาร2นะคะ10เซนติเมตร นะคะพุงนะคะเราก็จะมากึ่งกลางของ23เซนนะคะพุงเราก็จะประมาณ กึ่งกลางของ23เซนนะคะ23เซนกึ่งกลางก็ ประมาณ11เซน12เซนได้นะแม่ว่า ค่ะ ก็20เซนนะคะ พุงกระจังใหญ่มาก นำคนมีพุงใหญ่นะคะ เราจะได้ประมาณนี้เดี๋ยวแม่จะลงให้นะอีกทีหนึ่งนะคะคอนะคะก็คือที่10นะคะ เราขีดเส้นนะเส้นพุงเส้นคอแล้วนะคะ เราจะไม่เห็นเนาะ และด้านข้างในที่นี้ก็คือด้านใต้ท้องนั่นเองค่ะใต้ท้องจะต้องน้อยกว่านะคะน้อยกว่าในส่วนของตัวของความยาวเสื้อนะคะก็ แม่จะให้ติต่างว่า ด้านข้างนะคะนะ คือใต้ท้อง17เซนนะคะ มันจะเหมือนสี่เหลี่ยม แต่คอเราอะแค่10เซนนะคะ นี่นะคะประมาณนี้ เดี๋ยวแม่จะเอาอันนี้นะ เขียนอีกทีนึงนะคะทีนี้นะคะกระจังนะคะเราก็จะได้มุมสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ ปึ๊บนะคะสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ นี่นะคะเป็นตัวเสื้อของเขาแล้วนะคะแล้วทีนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็คือ ความยาวตัวนะคะ ยาวตัวนะคะ อันนี้คอนะคะ อันนี้พุง อันนี้ใต้ท้องนะคะ โอเคนะคะทีนี้เราใช้มือนะคะ เราได้จุดเส้นนี้มาแล้วแล้วทีนี้ เราวัดนะคะจากตรงนี้ไปประมาณ 2-3 เซนติเมตร แล้วทำเป็นวงกลมค่ะ เพื่อที่จะใส่ส่วนขานั่นเองนะคะ นี่นะคะทีนี้แม่จะเห็นตรงนี้นะไม่เข้าใจตรงไหนถามนะคะ เป็นวงกลมเลยค่ะ ปึ๊บนะคะเอาละทีนี้แม่จะลงใหม่อีกรอบหนึ่งนะให้เห็นแบบชัดเจนเลยนะจ๊ะ ตรงนี้ ขั้นแรกนะคะให้เราสร้างนะคะในส่วนของความยาวตัวก่อนและตามด้วยคอค่ะ กันนะคะแล้วไปตัดผ้ากันต่อนะคะ อันนี้คือครึ่งตัวเนาะแล้วเวลาเราไปหาผ้าเราก็จะเอาผ้าเนี่ยมาทาบนะคะ ตัดกันค่ะ วิธีการนี้ง่ายที่สุดนะสำหรับคุณแม่นะตัดวงกลม เอาละค่ะเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปวางผ้ากันนะคะว่าวางผ้าอย่างไรอันนี้คือเสื้อเก่าของแม่นะคะเดี๋ยวเราจะจับการเลาะนะคะตรงกลางเพื่อที่จะตัดออกมาทำให้กระจังกันนะคะซึ่งเราจะทำการตัดกันเลย ก็เริ่มจากแขนก่อนเนาะของแม่ มันจะเป็นผ้าฟุ้งฟิ้งหน่อยนึงนะคะก็คือเป็นเสื้อทำงานแต่แม่มัน เริ่มเขาเรียกอะไรนะมันไม่ได้เยินหรอกแต่ว่าเหมือนกับว่า ขอบยางมันหายไปเพราะตรงนี้มันเป็นขอบยางนะคะ แม่ก็จะทำการตัดก่อน เวลาเราวางผ้ามันจะสีสวยมากนะคะแต่เดี๋ยวเราต้องตัดขอบกันกับลูกไม้สีดำมันจะดูแบบมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งอ่ะนะคะให้น้องแมวเราดูมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งนะคะ นี่นะคะเราวางอย่างนี้นะคะผ้าจะต้องทับด้วยกันนะถ้าเป็นแบบคนไม่มีผ้าอย่างอื่นก็คือต้องเป็นทับอย่างนี้นะคะวางเป็นสองด้านอย่างนี้เดี๋ยวเราจะตัดกันค่ะ วิธีการนี้ง่ายที่สุดในการทำแบบแล้วที่คุณแม่เห็นนะคะแม่คนอื่นสามารถเอาไปต่อยอดทำเป็นกระโปรงมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งได้นะคะซึ่งพี่กระจังก็ทำไปหลายชุดแล้วนะคะนางก็จะเป็นเซเลบนะในการใส่เสื้อผ้าเพราะแม่ชอบตัดเสื้อมากตั้งแต่พี่แสบแล้วนะตัดไอ้ทุกวัน ตัดจน พ่อถามว่าหมากับแมวถามหรือยังว่าเขาอยากตัดผ้ากับเราไหม แม่ก็บอกว่า เขาอยากตัด เอาละค่ะอันนี้เหลือนะคะเก็บไปทำอย่างอื่นต่อได้จ้ะ นะคะทีนี้เราก็มาตัดตรงกลางกันตรงนี้ให้มันกลมๆหน่อยนึงเนาะ นิดเดียวนะคะ เราสามารถทำได้นะอะไรที่มีประโยชน์อย่างเช่นพวก เสื้อผ้าเรานี่แหละเราไม่ต้องทิ้งนะคะน้องหมาน้องแมวสามารถใส่ได้และยิ่งช่วงหน้าหนาวอย่างนี้นะคะหรือว่าเราจะทำเป็นเซเลบให้ลูกหมาลูกแมวเราได้นะคะ เอาละมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะคลี่ออกมาแล้วค่ะเรานะคะจะเย็บตรงนี้กันก่อนนะคะแล้วทีนี้นะคะเราก็จะปิดตรงนี้นะคะแล้วก็เย็บริมทั้งหมดนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มเย็บกันค่ะ หลังจากนั้นเราเย็บระบายด้านบนกันนะคะ นะ ได้อย่างนี้นะทีนี้นะคะแม่จะตวัดด้านในเข้ามาเพื่อที่จะเย็บนะคะเราจะทำการเย็บนะคะโดยเย็บตรงนี้ มาถึงคอตรงนี้ เห็นไหม เย็บหมดเลยนะคะตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเย็บกันค่ะ ในลักษณะอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราไปให้กระจังใส่กันค่ะ เราก็จะให้กระจังลองชุดกันนะคะเพิ่งตื่น นะคะทุกคนเอาละเนาะเดี๋ยวให้พ่อพาใส่ ไม่ยอมใส่ไม่ยอมใส่ ไม่ถอดอันนั้นให้ก่อนนะเราจะใส่เสื้อให้น้องแมวกันนะคะน้องแมวคนน่ารัก จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวคนสวยนั่งลงสิคะ คนสวยนั่งลง คนสวยนั่งลงนั่งลงเฉยๆนี่นะคะเสร็จแล้วเสื้อน้องแมวนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะฝึกน้องแมวด้วยนะคะ
นั่งลง
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ให้ของพี่กัดกันก่อนนะคะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคุณแม่คนไหนไม่เข้าใจวิธีการตัดเย็บอย่างไรคอมเมนต์ถามได้เลยค่ะ